ช่วงคอลัมน์งามศิลป์ชีวิตงามวันนี้จะพาไปสัมผัสความสวยงามของงานศิลปะเพ้นภาพบนกระเบื้องหลากรูปทรง ติดตามจากรายงานค่ะ
หลงไหลศิลปะวาดภาพบนกระเบื้องสีขาวใสสะอาดตา ใฝ่ฝันใช้ปลายพู่กันบรรจงแต้มลายเส้นด้วยความแผ่วพลิ้ว เป็นจุดเริ่มต้นให้พวงแก้วและพิรัตนกุล อาจารย์พิเศษคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ใช้เวลาว่างแสวงหาที่เรียนระบายสีกระเบื้องจริงจัง ประยุกต์งานศิลป์ผ่านภาชนะหลากรูปทรง ฝึกวาดจนเชี่ยวชาญ ก่อนถ่ายทอดผ่านภาพดอกไม้ ผู้หญิงไทยยุคอดีต สุนัขตัวโปรด รังสรรค์งานแต่ละชิ้นด้วยความละเมียดใจเย็น วาดเสร็จต้องนำเข้าเตาเผาอุณหภูมิสูงเพื่อให้สีติดทนนาน นับเป็นศิลปะชั้นสูงที่ขึ้นชื่อ เป็นของสะสมล้ำค่า
ไม่มีการเคลือบค่ะ เพราะเพียงแต่ว่าเมื่อเราลงสีเสร็จเรียบร้อยเราต้องไปเผา ในอุณหภูมิประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย องศา นะคะ เป็นเวลา หลายชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต้องทิ้งไว้ในเตานั้นจนกระทั่งเย็นถึงจะเอากระเบื้องออกจากเตาได้ สีเป็นสีผงนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมหลายหลายอย่าง แต่สีที่สวยที่สุดคือสีชมพูออกทับทิมเนี่ยค่ะ จะมีส่วนผสมของทองคำอยู่ในนั้น ค่ะ ก็ทำให้สีเนี่ยมันสดใสสวยงาม แบบที่เราเรียนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า American Style ซึ่งมันเน้นความมิติความลึก เพราะฉะนั้นการทำให้มีแสงเงาอ่อนแก่หนักเบาเนี่ยยาก เพราะมันกำหนดไม่ได้ต้องใช้จินตนาการ ใช่ไหมคะ ต้องใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์เนี่ยเข้ามาประกอบด้วย ทุกๆเขตของอเมริกาเนี่ยเขาจะมีสมาคมที่สอนการเพ้นท์กระเบื้อง แต่ปัจจุบันเนี้ยคนหนุ่มสาวก็เรียนน้อยลง เพราะอาจจะไปทำอะไรอย่างอื่นเยอะแยะนะคะ ทางด้านยุโรปอเมริกาเนี่ยคนเรียนน้อยลง แต่ทางเอเชียเนี่ยกำลังบูมมาก เพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยจะมีศิลปินใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เดินสายมาสอนทางเอเชียเนี่ยเยอะ แล้วก็มาทีเป็นเดือนๆ ก็จะมีกลุ่มคนอย่างพวกเราเนี่ยค่ะไปเรียนด้วย ค่ะ
พัฒนาศักยภาพฝีมือให้รุดหน้า มองว่าความชื่นชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดจริงจัง ช่วยให้คนเราเก่งขึ้นได้ หากหมั่นแสวงหาความรู้
คือมีความรู้สึกว่าถ้าเราค้นพบนะว่าตัวเองสนใจอะไรเนี่ยนะคะ ก็จงเดินเข้าไปหาสิ่งนั้น แล้วก็ทำมันเถอะ อย่า อย่าไปคิดว่าเราจะต้องเป็นศิลปินใหญ่นะคะ การที่เราได้วาดแล้วก็ทำได้สำเร็จเนี่ย อันนั้นนะคะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะผลตอบแทนมันกลับมาที่ใจของเรา ใจเราสงบ ใจเรามีความสุข แล้วเราได้สร้างสรรค์งานของเราขึ้นมาเนี่ย นี่คือคุณค่าที่แท้จริง
ศิลปะเพ้นภาพบนกระเบื้องในไทยมีไม่มาก หาชมยาก เนื่องจากเป็นงานฝีมือที่มีต้นทุนสูง อุปกรณ์ส่วนใหญ่ไม่มีจำหน่ายในเมืองไทย ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะสีผง งานที่บรรจงทำด้วยใจ ไม่เพียงสร้างความภาคภูมิแก่ตนเอง หากยังสร้างความรื่นรมแก่ผู้พบเห็นไม่น้อย